เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันอังคาร สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม คนฮานอยกลุ่มฮานอยช่องฮานอยคนดูขึ้นหน่อยแท้ หรือว่า จังใดกันครับผมเนาะฮานอยเฮาช่องฮานอยเฮานี่คนเบิ่งน้อยหน่อย เลขก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะ แต่คนดูก็ไม่หนูไม่ดูแบบว่าเคยเคยเคยดูถึงพันตอนนี้กะเหลือบ่ถึงครึ่งนะครับผมบ่ถึงครึ่งของพันหนึ่งเนาะ มันก็รู้สึก รู้สึกนอยได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ รู้สึกนอยได้เหมือนกันที่ว่า คนของช่องเราเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน ผู้ใดที่ใจดีแน่นอ เลี้ยงทางช่องไว้เนี่ยครับผม ผู้ใดเป็นคนใจดีแน่เลี้ยงทางช่องไว้เนี่ยครับผมเนาะให้เขามารับชมเขามาติดตามเขามาสนับสนุนกัน แบบว่าเนาะ การที่เรามาลง YouTube ให้ หรือว่ามาคำนวณ เฮาก็อยากหารายได้พิเศษนะครับ อยากหารายได้พิเศษ ช่วงนี้ก็บ่ได้ทำงานเลย เป็นชาวเกาะตลอดนะครับผมชาวเกาะอยู่บ้าน เป็นชาวเกาะอยู่บ้านอยู่ค่ะบ่ทันได้เฮ็ดงาน มาอยู่กับแม่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธก็จะมีแมวมาอยู่นำแล้วกับ เขาจะมาส่งแมวแล้วครับ บ่ได้กลับไปสมุทรปราการเขาจะแมวมาส่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้เจอ สามสีฟักทอง ครับขี้ดื้อครับหลายตัวเจ็ดตัวครับแมวเจ็ดตัว ถ้าผู้ใดโชคดีเฮงๆรวยๆครับ ตัวเลขทางช่องเฮาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฮานอย หรือว่าลาวสายลูดลาวอาจจะเข้าอยู่นะครับเนาะ ก็สนับสนุนทางช่องก็ได้เด้อครับผมเฮากับ ถ้าผู้ใดโชคดีมันหมานะครับผมเนาะเหลือจากท่านผู้ชมแล้วนะครับผมก็อย่าลืม สนับสนุนช่องไว้ในนะครับผม ถึงอาจจะเป็นช่องน้อยๆนิดๆคนดูก็ไม่ค่อยมีแต่ท่านผู้ชมสนับสนุนไว้มันก็มีกำลังใจที่จะมาลงคำนวณคลิปนะครับผม ถ้าจะหายไป ก็ คิดถึง คอมเมนต์อยู่ครับเพื่อคนรอเพื่อ ถ้าวันหนึ่งเราหายไป อยากให้รู้ไว้ว่าทำดีที่สุดแล้ว พยายามเหนี่ยวรั้งเอาไว้แล้วปันนามาเศร้าแต่เศร้าแต่เสี้ยว มาเข้าเรื่องครับ เอายี่กีกันไปก่อนครับยี่กีบวกล่าหุ้น ยี่กีบวกล่าหุ้นวันอังคาร ที่สองมีนา สี่กับเก้าวิ่งลูดจัดไปครับสี่กับเก้าวิ่งลูดจัดไปยี่กีก็ ไม่สนับสนุนนะครับ หุ้นก็โอเคนะครับ หุ้นก็จัดไปครับวิ่งลูดสี่กับเก้า เข้าแล้วก็ขอให้หยุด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  เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับตัวเลขถ้าผู้ใดผู้มากกับพานนะครับผม ท่าน หวยรัฐบาลเฮาเข้า อีเห็นว่าครับผมมันต้องมาครับมันเฉียดไปสองงวดแล้วมันต้องมามาจริงๆครับบนล่างนะหวยรัฐบาลถ้าผู้ใดฟังได้ชมคลิปหวยรัฐบาลเฮาบนล่างครับผม จัดไปครับพี่น้อง บนล่างนะ เข้าตัวแดงตัวเน้นด้วยตัวเน้นด้วยนะครับผมสามเจ็ดกับสามแปดตัวเน้นเราด้วยสองตัวบนล่างเลยครับ สามก็ยังกลับมาเหมือนเดิมนะ ฮานอยกันต่อเลยครับผมฮานอยไม่อยากบอกหลายยายห่างชีวิตมันเศร้า ชีวิตมันเศร้าเปิดต้นรายการมาด้วยความเศร้า แต่ผู้มักกับพานครับผมคนดูเราก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับผม มาต่อกันเลยครับ ฮานอยมือวานนี่ ฮานอยมือวานนี้ก็คือว่า เฮาได้บอกไว้อยู่นะครับผมว่า สายหลุด เจ็ด แล้วก็ จับเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยนะ มาจริงครับท่านเข้าสามตัวด้วย เข้าสามตัวพร้อม เข้าตัวเน้นพร้อมแปดเจ็ดเจ็ดแปดพร้อมครับผมมาฟังผลกันจังไหมครับฮานอยพิเศษออกศูนย์หนึ่งสี่หลุดครับ ล่างออกหกหนึ่งหลุดครับ ส่วน ฮานอยปกติออกห้าเจ็ดเจ็ดเข้าแล้วเข้าสามตัวด้วยนะ แล้วก็บอกไว้ว่าจับเจ็ดเจ็ดด้วยนะกันไว้ครับตัวเพิ่มพิเศษเจ็ดเจ็ดถ้าผู้ใดซื้อนะ แล้วก็ล่างออกแปดเจ็ดตัวแดงครับ เจ็ดแปดสายหลุดเจ็ดเข้าครับผม เมื่อวานนี้ วี พี ครับออกสามสี่หนึ่งลางออกหนึ่งเก้าครับผม หนึ่งเก้ารุดเนาะ วี พี แต่ฮานอยเฮาก็ เฮาก็บ่ได้เอ็นให้เล่นหลายเนาะหายหายน้อยก็ฮานอยเนาะถ้าเขาแล้วก็ขอให้หยุดคือกันครับหมู่บ้านหวยลาวก็เฉียด ตัวเด่นเก้ากับเจ็ดแต่ว่ามันไม่มาคู่กันเลยครับ สายเจาะเราเนี่ยเจาะหลุดนะครับเด่นเขาเขาสองตัวเลยครับ สายหลุดเข่าครับผมหลุดเข้าครับ ลาวลาวหวยลาวเนาะ ไผตามสายหลุดลาวเขาครับผมมา ฮานอยครับประจำงวดวันที่สองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำนวณได้มือนี้ครับสอง ตัวเด่นสองกับสี่ ลูดสองฟันธง ลูดสองฟันธงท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 ง จับครับ ตัวเน้นครับสองสี่สองเก้า มักสองเก้าด้วยครับแต่อย่าลืม กันตัวเดียวครับผม สองหกอย่าลืมครับผมตัวเดียวครับที่เพิ่มมา สองสี่สองเก้าเน้นสองเก้าชอบสองเก้าแต่ว่าขอให้กันสองหกไว้หนึ่งตัวครับ สองจับคู่สองหนึ่งสองเจ็ด สองสี่สองเก้าสองหนึ่งสองเจ็ด ลูดสองมาต่อกันเลยครับผมสี่ สองกับสี่เฮา สี่ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือสี่สี่จับคู่ครับ สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้า สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้า เป็นเพียงแนวทางนะครับผม เป็นเพียงแนวทางเลือก เปิดใจนะครับผมให้เปิดใจกันด้วยครับอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่ก็อยากให้ดูรับชมติดตามกันไปนะครับผม เขามาให้กำลังใจกันครับดูกันไปครับผมเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาถ้าผู้ใด ยังเชื่อมั่นก็จัดไปครับผม หรือว่าจะดูไปเปรียบเทียบกับ คนเลขของอาจารย์ที่ท่านชอบก็ได้นะครับผม จะเราจะทำให้ถูกใจใคร มันก็ยากใช่ไหม อยากจะทำให้ถูกใจทุกคนมันก็ยาก เดี๋ยวก็หาว่าหลายๆอย่างครับผมมาชีวิตมันเศร้า มาต่อเลยครับผมเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวกันเด้อครับผมเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวกันเฮาไปต่อเลยครับผม จับคู่ ไปต่อกันเลยมา สามตัวเจ็ดสองสี่ หนึ่งสองเก้า ศูนย์สองเก้า หกสองเก้านี่แหละครับผมจับคู่ให้เสร็จสับแล้ว มักสองเก้าเขาขอจับสองเก้าไปเลยครับผม ถ้าผู้ใดมักแนวทางก็จัดไปเด้อครับผม จัดไปกับตัวเลขแนวทางของเรา ฝากให้กำลังใจครับติดตามรับชมดูกันไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮง